คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องพีชคณิตของฟังก์ชันนะคะ พีชคณิตของฟังก์ชันหรือ algebra of function ถ้าเรามีฟังก์ชันตั้งแต่ 2 ฟังก์ชันขึ้นไปเนี่ย เราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นใหม่โดยที่ค่าของฟังก์ชันใหม่ที่ x จะได้มาจากการนำค่าของฟังก์ชันที่ x ของแต่ละฟังก์ชันนั้นมาบวกลบคูณหรือหารกันได้ ตามบทนิยามเนี่ยกำหนดให้ f และ g เป็นฟังก์ชันในเซตของจำนวนจริงนะคะ แก้ตรงนี้ด้วย f บวก g จะเท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y จะเท่ากับ fx บวกด้วย gx และโดเมนของมันค่า x เนี่ยจะได้จากโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g นั่นเองนะคะ f ลบ g ก็ทำนองเดียวกันเป็นคู่อันดับ x y ซึ่ง y ได้จากค่าของฟังก์ชัน f ลบด้วยฟังก์ชัน g และ x ของเราก็มาจากโดเมนของฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชัน intersect กันทำนองเดียวกับการคูณนะคะ การคูณบวกแล้วก็ลบเหมือนกันเลย เอาค่าฟังก์ชันเนี่ยมาบวกลบแล้วก็คูณกัน ส่วนโดเมนที่ได้มาคือได้มาจากโดเมนของ 2 ฟังก์ชัน intersect กันนั่นเอง ทีนี้หารแตกต่างกันนิดนึง หารก็คือเอาค่าของฟังก์ชันมาหารกันเหมือนกัน แต่ว่าหารจะต้องมีตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือ ตัวส่วนนั้นค่าของฟังก์ชันที่เป็นตัวหารเนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ 0 เพราะว่าในตามหลักของพีชคณิตในจำนวนจริงแล้วเนี่ย ถ้าตัวส่วนเป็น0นี่เราจะหาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดเงื่อนไขให้เขาเพิ่มเติมว่าตัวส่วนของเราจะต้องไม่เป็น0นะคะ แต่โดเมนของเราก็เป็นตัวที่ intersect กันเหมือนเดิม โอเค
ดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 เนี่ย เป็นการเขียนฟังก์ชันในรูปของการแจกแจงสมาชิกมาให้ โดยที่ f ของเราเท่ากับเซตของคู่อันดับ 1 2 2 4 3 -2 4 1 5 0 ส่วน g ของเราเป็นฟังก์ชัน1 -1 3 0 5 4 แล้วก็ 78 นะคะ ในที่นี้เราก็พิจารณาเริ่มแรกก่อนก็คือดูโดเมนของ f และโดเมนของ g ว่า intersect กันแล้วมันไม่ใช่เซตว่าง ถ้ามันไม่ใช่เซตว่างเนี่ยเราแสดงว่าเราสามารถหาค่าได้ หาค่าของฟังก์ชัน บวกกันลบกันคูณกันแล้วก็หารกันได้นะคะ ดูโดเมนของ f ก่อน โดเมนของ f ประกอบอะไรบ้าง ประกอบด้วยมี 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ส่วนโดเมนของ g มีอะไรบ้าง มี 1 3 5 แล้วก็ 7 มีตัวซ้ำกันไหม มีตัวซ้ำก็คือมี 1 2 1 -1 มีซ้ำกัน3 -2 แล้วก็ 3 0 นี่ซ้ำกัน 5 0 แล้วก็ 5 4 นี่โดเมนซ้ำกันเรามี 3 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาฟังก์ชัน f บวก g ได้โดยใส่เป็นคู่อันดับเหมือนเดิมก็คือคู่อันดับ x ใช้ตัวที่ซ้ำกันก็คือ 1 ค่าของฟังก์ชัน f1 ก็คือเท่าไหร่คะ คือ 2 ฟังก์ชัน g1 คือเท่าไหร่ คือ -1 ก็จับมาบวกกันได้เลย คู่อันดับตัวต่อไปที่สมาชิกตัวหน้ามีซ้ำกันก็คือ 3 กับ 3 ตัวนี้เราก็ใส่คู่อันดับ x เป็น 3 ค่า y เกิดจากค่า 2 ฟังก์ชันนั้น เอามาบวกกันก็คือ f ของ 3 บวกด้วย g ของ 3 g ของ 3 เป็น 0 ก็ใส่มา ต่อไปก็จะเป็นคู่อันดับ 5 แล้วก็ค่า y ก็คือ 0 บวกด้วย 4 เพราะฉะนั้น f บวก g ของเราก็จะได้ออกมาเป็นคู่อันดับ 3 คู่อันดับก็คือ 1 1 3 ลบ 2 แล้วก็ 5 4ต่อไป f ลบ g f ลบ g ก็ทำทำนองเดียวกันก็คือ ตัวหน้าใช้ตัวที่ซ้ำกันเหมือนเดิม เอาตัวหลังมาลบกัน 2 ลบด้วยลบ 1 ได้ 3 แล้วก็นี้ 3 ลบ 2 ลบด้วย 0 ได้ลบ 2 แล้วก็ 5 0 ลบด้วย 4 ได้เลยคะ ได้ลบ 4 ง่ายไหมคะ ต่อไป f คูณ g f คูณ g ก็ใช้ x ตัวเดิม ตัว y เอามาคูณกันจับ 2 คูณกับลบ 1 ได้ลบ 2 แล้วก็ลบ 2 คูณ 0 ได้ 0 แล้วก็คู่ดับ 5 0 ง่ายไหมคะนักเรียน ทีนี้ตัวสุดท้าย f หาร g นี่เราพิจารณานิดนึงแตกต่างกันนิดหน่อย ตรงที่ว่าจับหารเหมือนกันไหมเหมือนกันก็คือ 2 หารด้วยลบ 1 แล้วก็ 3 กับคู่ดับลบ 2 ส่วนอะไรส่วน 0 แล้วก็ 5 กับคู่ดับ 0 ส่วน 4 แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วว่าเราจะเห็นว่าตัวนี้มันหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้คู่ดับนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น f หาร g ของเราก็จะได้ฟังก์ชันออกมาเพียงแค่ 1 กับลบ 2 แล้วก็ 5 กับ 0 เท่านั้น มีแค่ 2 ฟังก์ชัน เราจะตัดฟังก์ชันกรณีที่ค่าของ gx เป็น 0 เนี่ยทิ้งไปดูตัวอย่างที่ 2 นะคะกำหนดให้ f(x) เนี่ยเท่ากับ x กำลัง2ลบ1และ gx เท่ากับ x บวก1จงหา f บวก gx f ลบ gx f คูณ gx และ f หาร gx พร้อมทั้งบอกโดเมนด้วยเริ่มแรกเราก็พิจารณาโดเมนก่อนว่ามันมีฟังก์ชันพวกนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เราพิจารณาโดเมนก่อนว่าโดเมนของ f คืออะไร โดเมนของ f คือ r โดเมนของ g คืออะไร โดเมนของ g ก็คือ r เช่นเดียวกัน เราก็จะเห็นได้ว่าโดเมนของ f intersect กับโดเมนของ g ตัวนี้มันไม่ใช่เซตว่าง มันไม่ใช่เซตว่างแล้วก็ได้เป็นเซตของ R ด้วย เพราะฉะนั้นมันเกิดฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g f คูณ g แล้วก็ f หาร g แน่นอน มาดูตัวแรกเลย f บวก g x f บวก g x ตามนิยามมันก็จะออกมาในรูปของ f(x) ค่าฟังก์ชันบวกกัน f(x) บวกด้วย gx f(x) บวก gx ก็จะเป็น x กำลัง2ลบ1บวกด้วย x บวก1ซึ่งได้เป็น x กำลัง2บวก x โอเค โดเมนของตัวนี้ตอบอะไรคะ โดเมนของ f บวก g ตัวนี้ก็คือจำนวนจริงนั่นเอง เห็นไหม ดูจากรูปของตัวนี้ก็คือโดเมนเป็นจำนวนจริง แล้วก็ range เราไม่ได้ต้องการนะคะ เราไม่หาแล้วกัน ต่อไปหา range ถ้านักเรียนจะหา range นักเรียนก็สามารถทำได้เหมือนเดิม เหมือนกับการหา range ของความสัมพันธ์หา range ของฟังก์ชันตามปกติ ทีนี้ f ลบ gx ก็จะเกิดจาก fx ลบด้วย gx fx ก็เท่ากับ x กำลังสองลบ1ลบด้วย gx ก็จะเป็นลบ x ลบ1อย่าลืมกระจายเครื่องหมายเข้าไปนะคะครูกระจายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็น x กำลังสองลบ x ลบด้วย2โดเมนของ f ลบ g ในที่นี้ก็คือจำนวนจริง โอเค ต่อไป หาอะไรอีก หา f คูณ g แล้วก็ f หาร g f คูณ gx ก่อน f คูณ gx ก็คือ fx คูณด้วย gx ซึ่ง fx คูณ gx ก็จะเป็น x กำลังสองลบ1คูณด้วย x บวก1คูณกระจายเข้าไปเลยนะคะ กลายเป็น x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ x ลบ1โดเมนคืออะไร โดเมนของ f คูณ g ก็จะเป็นจำนวนจริงเช่นเดียวกัน ดูฟังก์ชันสุดท้าย ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชัน f หาร gx f หาร gx เท่ากับ fx หารด้วย gx fx หารด้วย gx ในที่นี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบ1ส่วนด้วย x บวก1อย่าลืมว่าเวลามีการหารเนี่ย ตัวฟังก์ชันของเรามันจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่า gx ของเราจะต้องไม่เท่ากับ 0 ตัวส่วนเป็น 0 ไม่ได้ ตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันนะคะ ก็เป็น x บวก1จะต้องไม่เท่ากับ 0 แต่เนื่องจากว่าฟังก์ชันตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปมันได้อีก มันจะเป็น x ลบ1คูณ x บวก1แยกตัวประกอบนะ แล้วก็หารด้วย x บวก1โดยที่ x ของเราไม่เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันเราอาจจะเขียนเหลือแค่รูปนี้ก็ได้ x ลบ1โดยที่ x ไม่เท่ากับลบ1ถ้านักเรียนไม่มีรูปฟังก์ชันข้างบนมาให้เห็นเลย และเราลืมเขียนตัวเงื่อนไขตัวนี้ เราก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันตัวนี้เราไม่ต้องการ x เป็นลบ1ถ้า x เป็นลบ1จะหาค่าไม่ได้ โดยที่ในรูปฟังก์ชันมันไม่ได้บอกไว้นะคะ เพราะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเขียนเงื่อนไขตัวนี้เสมอนะทีนี้โดเมนล่ะ เกือบลืมหาโดเมน โดเมนของ f ส่วน g ของเราก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นลบ1นั่นเอง ง่ายไหมคะดูตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3เนี่ยเป็นการหาค่าฟังก์ชัน เขากำหนดค่า x มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาได้โดยง่ายเหมือนเดิม f บวก g ของ 3 ในเมื่อให้ fx มาเท่ากับ 2x ลบ1 gx มาเท่ากับ x กำลัง2ลบ 3x ลบ1เราก็มาแทนค่าได้เลย มันก็จะเป็น f ของ 3 บวกด้วย g ของ 3 ซึ่ง f 3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ2คูณด้วย3ลบ1บวกด้วยอีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น3กำลัง2ลบด้วย3คูณ3แล้วก็ลบกับ1ค่าที่ได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ 5 บวกด้วยลบ1ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4 f ลบ g ของลบ2ก็จะเป็น f ลบ2ลบด้วย g ของลบ2 f ลบ2ก็จะเป็น2คูณกับลบ2ลบด้วย1ลบด้วย g ของลบ2ก็เป็นลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบด้วย3คูณกับลบ2แล้วก็ลบ1ซึ่งค่าที่ได้ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ5ลบด้วย ในวงเล็บนี้ได้เท่าไหร่9เท่ากับลบ14ช่วยคิดเลขด้วยนะคะ ถ้าครูคิดผิดเนี่ยช่วยบอกมาด้วยเตือนมาหน่อยนะ ต่อไปข้อ 3 f คูณ g ของ 4 ก็คือ f 4คูณด้วย g 4 f 4คูณ g 4ในที่นี้ก็จะกลายเป็น2คูณ4ลบ1แล้วก็คูณด้วย4กำลัง2ลบ3คูณ4แล้วก็ลบกับ1ซึ่งมันเท่ากับ7คูณด้วยอะไรคะ7คูณด้วย3ได้21นั่นเอง ตัวสุดท้ายเป็น f หาร g 0ก็คือ f 0หารด้วย g 0แทนค่า พวกนี้เป็นการแทนค่าทั้งนั้นเลยนะคะ นักเรียนก็คิดเลขเฉยๆ ถ้าเราคิดเลขไม่ผิดมันก็น่าจะทำได้ถูกต้องอยู่แล้ว f 0ก็แทนค่า x เป็น0 g 0ก็แทนค่า x เป็น0ลบ3คูณ0ลบด้วย1ได้เท่าไหร่ ได้ลบ1ส่วนด้วยลบ1มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง อันนี้ง่ายมาก นะ เดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นอีกในคราวหน้านะคะ